จงทำเราในวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ควรเป็นสโลแกนของชีวิตผู้ศรัทธาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะลัลอาคิเราะตุค็อยรุลละกะมินัลอูลาและโลกหน้านั้นดียิ่งสำหรับเจ้ามากกว่าโลกนี้อุลามะบางท่านได้บอกอธิบายตัฟซีรอายะนี้ว่าชีวิตท่านนบีเนี่ยวันนี้ดีกว่าเมื่อวานและพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้หมายถึงว่าในทุกช่วงเวลาชีวิตของท่านนบีมันดีขึ้นตลอดและนี่คือชีวิตต้นแบบของพวกเราทุกคนที่ควรจะดีขึ้นตลอดเช่นเดียวกันถามว่าทำไมเพราะชีวิตของเรากำลังเดินทางกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทุกวันเนี่ยเรากำลังใช้ทรัพยากรที่อัลลอฮฺให้มาจะเป็นชีวิตจะเป็นวิญญาณจะเป็นอากาศหายใจจะเป็นน้ำที่เราดื่มอาหารที่เรากินจะเป็นบ้านที่เราอยู่อาศัยจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยรอบตัวที่ใกล้ตัวที่ไกลตัวออกไปล้วนแล้วแต่เป็นทรัพยากรที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นต้นทุนที่อัลลอฮฺให้มาเราควรที่จะแปลงสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันกลายเป็นความดีให้มันกลายเป็นการที่เราเป็นคนดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันนี่คือ mindset ที่ถูกต้องของผู้ศรัทธาทีนี้ในคลิปนี้ผมจะบอกว่าอะไรบ้างที่เราควรจะทำในแต่ละวันเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นประการแรกก็คือการปฏิบัติรุกลอิสลามอย่างดีอย่างมีคุณภาพซึ่งรุกลอิสลามในประจำวันของเราเนี่ยที่ต้องปฏิบัติทุกวันมีแค่รุกลเดียวคือรุกลที่2การละหมาดชะฮาดะห์นี่ต้องมีอยู่ในเลือดอยู่ในเนื้อของเราอยู่แล้วแต่ทุกคนที่เราเป็นภาคปฏิบัติชัดเจนคือการละหมาดนั้นละหมาดจงละหมาดอย่างดีข้อที่2จงใช้ชีวิตผูกพันกับอัลกุรอานเสมอหมายถึงว่าในแต่ละวันควรที่จะมีฮิซบหรือวิริดที่เราอ่านเป็นประจำเกี่ยวกับอัลกุรอานแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ควรจะมีเวลาอ่านแล้วก็ตะดับบุรใคร่ครวญอัลกุรอานทีละอายะอาจจะมีจังหวะเวลาหลังซุบฮีหลังมักริบหลังไอชาก่อนนอนหลังตื่นนอนเวลาใดก็ได้หรือช่วงที่อยู่ในรถช่วงที่เรากำลังรอนั่นรอนี่ให้มีเวลาที่เราผูกพันกับอัลกุรอานและศึกษาอัลกุรอานแบบใคร่ครวญชีวิตผู้ศรัทธาจำเป็นต้องแบบนี้ทุกวันนี้ข้อที่2นะคือผูกพันกับอัลกุรอานอันที่3อ่านหนังสือทุกวันหนังสือแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราควรที่จะมีตารางนะเราควรจะเป็นนักอ่านนักอ่านนี่ก็คือว่าแต่ละวันที่ผ่านเข้ามาเนี่ยจริงๆพี่น้องสามารถจะอ่านอย่างอื่นได้นะที่ไม่ใช่หนังสือแต่ว่าที่ผมบอกเป็นหนังสือเนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนหนังสือได้เพราะอะไรครับเพราะหนังสือมันมีสิ่งที่ไม่มีมีอะไรมีความไม่มีถ้าเราบอกอ่านอาจจะผ่านสมาร์ทโฟนมันสามารถอ่านได้แต่ว่ามันจะเป็นการอ่านที่ถูกรบกวนตลอดเวลาแต่ถ้าเรามีหนังสือสักเล่มหนึ่งติดตัวเราจังหวะที่เรารอนั่นรอนี่แทนที่เราจะหยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาใช้เราหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านและอ่านหนังสือแนวพัฒนาตนเองหนังสือที่ยังเป็นหรือหนังสือทั่วไปก็ได้ไม่เป็นไรแต่หนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นควรจะอ่านทุกวันทุกวันและอันที่4ก็คือ ฟังพอดแคสต์หรือเข้าดาวเราะห์อบรมสัมมนาคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆที่เราต้องการจะมีความรู้เพิ่มเติมแม้เราจะจบเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็ตามจบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์จะอย่างไรก็ตามชีวิตเราคือการเรียนรู้ตลอดเวลามีอะไรที่เรายังไม่รู้ไป take course ไปเรียนรู้นี่คือการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาอย่าหยุดยั้งในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมีอะไรที่มันดูน่าสนใจเดี๋ยวนี้สัมมนาต่างๆนี่เยอะมากเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคต่างๆในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือการตัดต่อเรื่อง IT เรื่อง AI เรื่องการเงินมากมายอย่าหยุดในการที่จะเรียนรู้ไม่มีตังค์ที่จะลงเรียนคอร์สไม่เป็นไรเราเรียนทาง YouTube เยอะแยะมากมายความรู้แบบฟรีๆแต่เราตั้งใจเรียนแบบว่าเป็นระบบเราจัดระบบให้กับตัวเองเนี่ยเรามีเวลาว่างแทนที่จะไปไถฟีดอะไรก็ต่างๆก็ตามเนี่ยโดยที่เราใช้เวลาแบบเปล่าประโยชน์มันก็จะเป็นสิ่งไม่ดีดังนั้นเนี่ยนี่คือประมาณ4ประการนะครับที่อยากจะฝากกับทุกคนเอาไว้แล้วก็ถ้าใครต้องการเครื่องมือเพิ่มเติมผมแนะนำหนังสือ2เล่มนะครับที่ Baan Muslim ทำมาสำเร็จทุกด้านโดยอัลกุรอานเล่มเดียวเล่มนี้เป็นเล่มที่ภรรยาผมเป็นคนเขียนนามปากกาพี่หนูดีนะเป็นหนังสือที่จะบอกนิสัยของผู้ศรัทธาที่ผูกพันกับอัลกุรอานหมายถึงจะมีอายะอัลกุรอานแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยให้อิสติฆฟาร์เป็นเพื่อนสนิทของริมฝีปากแต่ละหัวข้อก็จะมีอายะอัลกุรอานมากำกับแล้วก็ตอนท้ายก็จะมีเริ่มต้นฝึกฝนนิสัยต่างๆในวันนี้ไม่ให้ความหมายกับคำพูดที่ไม่มีความหมายนี่ก็เป็นนิสัยที่จะสอนว่าควรที่จะปฏิบัติอย่างไรตามคำแนะนำของอัลกุรอานนะครับและในตอนท้ายก็จะมีแบบฝึกหัดตลอดนะครับหนังสือเล่มนี้ราคารวมส่ง 1,590 บาทอีกเล่มหนึ่งอันนี้ผมเป็นคนเขียนเอง 30 Rules of Life เปลี่ยนชีวิตใหม่ด้วยอัลกุรอานหนังสือเล่มนี้รวม 30 กฎทองจากอัลกุรอานที่จะปรับชีวิตของเราให้ดีขึ้นผมนำเอาหลักการจากอัลกุรอานกฎแห่งทางออกของชีวิตมีอะไรบ้างหลักการเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนท้ายเนี่ยก็จะมีสรุปกฎนะและเสร็จนำกฎแห่งการวางเป้าหมายเอาไปใช้จริงนะฮะแล้วก็ตอนต้นของกฎเนี่ยกฎแห่งการกำหนดสภาวะมีอายะกำกับมีบทสรุปคำคมสั้นๆเสร็จแล้วก็เป็นเนื้อหาคำอธิบายแล้วก็เนื้อหาที่เป็นสีสีทั้งเล่ม อ่านเข้าใจง่ายอินชาอัลลอฮ์หนังสือเล่มนี้ราคา 2,200 บาทแต่นำเสนอเป็นเซ็ตพี่น้องสั่งรวมกันเนี่ยประมาณ 3,700 บาทพิเศษนะพี่น้องชมคลิปนี้เหลือเพียงแค่ 2,990 บาทแล้วก็10เซตแรกจะมีแถม2เล่มเล่มก้าวข้ามความเศร้าและความกลัว300 บาทฟรีอีกเล่มหนึ่งก็คือคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญอันนี้ก็จะทำให้ละหมาดของเรามีคุณภาพเล่มพิมพ์สีเหมือนกันนะคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญราคา690 บาท2เล่มนี้ก็คือราคารวมเนี่ยประมาณ 1,000 บาทแถมฟรี นะครับใครสนใจพี่น้อง CF นะครับ2เล่มนี้แถมอีก2เล่มคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญกับก้าวข้ามความเศร้าและความกลัว2เล่มรวมราคาทั้งหมดเนี่ย2990ถ้าพี่น้องสนใจต้องการจะมีเครื่องมือในการที่จะพัฒนาตนเองและหลักการเนี่ยหนังสือ2เล่มนี้อ่านง่ายนะมีตัวอย่างประกอบและมีภาพประกอบใครสนใจพี่น้อง CF ด่วนเลยนะครับ10เซตแรกจะได้ราคานี้2990แล้วก็แถมอีก2เล่มคู่มือละหมาดฉบับใคร่ครวญแล้วก็ก้าวข้ามความเศร้าและความกลัวเรามาเปลี่ยนชีวิตด้วยกับอัลกุรอานไปพร้อมๆกันชีวิตของเราต้องดีขึ้นในทุกๆวันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์